ก็สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ ปีนี้ก็เป็นปีการศึกษาใหม่จากปีการศึกษาที่ผ่านมาครูก็เห็นศักยภาพของห้องเราหลาย ๆ คน ปีนี้จะมีการลงเลือกตั้งประธานสีครูก็อยากให้นักเรียนของห้องเราที่มีศักยภาพทุกคน มาลงเลือกตั้งประธานสี มาเป็นตัวแทนของห้องของสีเรา ใครที่อยากจะลงสมัครประธานสีในครั้งนี้สามารถมาติดต่อลงสมัครได้ที่ครูเลยนะคะ
เลลงกันไหม ลง เขากับเลลงดีไหม
ก็ดีนะจะได้มีผลงานใส่พอร์ตด้วย
ลงนะ โอเค อาจารย์พวกหนูสองคนมาสมัครประธานสีค่ะ
งั้นเซ็นนี่เลยเซ็นตรงนี้เซ็นชื่อเธอสองคน โอเคเดี๋ยวครูเดินเรื่องให้
ค่ะ
สวัสดีครับ ผมผอช้างผู้อำนวยการโรงเรียนช้างน้อยพัฒนา วันนี้เราจะมาประกาศผลการเลือกตั้งประธานคณะสี ผู้ชนะเลิศได้แก่ นางสาวปริชยาฟักเกาะลูกสาวของผมครับ
มึงวันนี้เลหายไปไหนอะวันประกาศผลแท้ๆกูยังไม่เห็นมาเลย
ไม่รู้เหมือนกันไม่ได้ติดต่อเลยนานแล้วอะสงสัยหนีตามผู้ชายไปแล้วมั้ง
เชี่ยเป็นงี้เลยเหรอวะ ไม่เป็นไรนะมึง เชี่ย
ผอคะคุณจะปิดข่าวที่มีเด็กการตายไปถึงเมื่อไหร่ยังไงทุกคนก็ต้องรู้อยู่ดีว่าโรงเรียนนี้มีเด็กตาย ยิ่งคุณปิดข่าวแล้วมีข่าวซุบซิบกันมาว่ามีเด็กตาย คุณปิดบังความจริง ถ้าโรงเรียนนี้เป็นข่าวขึ้นมา คุณจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน โรงเรียนนี้จะอยู่ยังไงคะ
นี่คุณ ผมเป็นผอโรงเรียนนี้นะ โรงเรียนที่ผมสร้างมากับมือ แล้วคุณเป็นใคร คุณเป็นแค่บุคลากรในโรงเรียน คุณมีสิทธิ์อะไรมาว่าผม ถ้าคุณไม่ชอบอ่ะ คุณก็แค่ออกไป
ฉันก็แค่เป็นบุคลากรในโรงเรียนนี้ก็หวังดีอยากให้โรงเรียนนี้อยู่ต่อไป ฉันก็สอนเด็กจบมาหลายรุ่นแล้วไม่อยากเห็นโรงเรียนนี้ล่มจม เพราะว่าคุณนะปิดข่าวลูกสาวคุณ
ครับ
เฮ้ยพวกมึงกูมีเรื่องจะเล่า ทุกคนมาฟังมาฟัง กูอะไปได้ยินเรื่องที่ผอปิดข่าวมาว่าตึกสามในโรงเรียนเราอ่ะมีเด็กตาย พวกมึงสนใจจะล่าท้าผีปะ
เฮ้ยทำไมพ่อปริทำอย่างเงี้ย คนตายทั้งคนทำไมต้องปิดข่าวด้วย เขาไม่เห็นรู้เรื่องนี้เลยอ่ะ เดี๋ยวเขาไปคุยกับพ่อให้นะ
ห้องนั้นหรือเปล่านะเขากำลังจะกลับบ้านแล้วเดินผ่านตึกสามเห็นผู้หญิงยืนอยู่อ่ะ
เขาก็ไม่แน่ใจอ่ะ เขาไม่ได้บอกมา
เฮ้ยงั้นเรามาลองกันหน่อยปะว่าผีจะมีจริงหรือเปล่า
ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่ดิ
โห เป็นถึงลูกผอแค่นี้กูหรือไง
เออ เอาด้วยก็ได้
ห้องนี้ใช่ปะที่มีประวัติ
ใช่ใช่ห้องนี้แหละ
ไปงั้นก็ไปกันเลย มา พร้อมละ เริ่มเลยปะ พร้อมแล้วใช่ปะ มันเข้ามาแล้วใช่ไหม ใช่ เฮ้ย ใครขยับปะเนี่ย มันชื่ออะไร สระเอ ลอลิง เอ
ไม่ใช่นี่ไม่ใช่เลนนั้นหรอกเลนตามผู้ชายไปแล้วไม่ใช่หรอ
คุณตายยังไง มอม้า หัวอากาศ นอหนู ทหาร
สระอาม
มันทำแล้วใครทำวะ
มันท
ปอปลา
รอเรือ
เฮ้ยได้แล้วไร้สาระว่ะผีมีจริงหรอก
แล้วมึงจะเอามือออกไหมล่ะ
วันนี้ตึกเงียบ
เออมันที่ตึกเงียบๆวะ
ๆปกติไม่ใช่เลย
ไม่มีเลย
ไอ้เหี้ยวันนี้ไม่มีเด็กเลย
ไม่มีเด็กเลย เฮ้ยพื้นห้องมันสะอาดดีนี่หว่า
เฮ้ยใครเล่นไฟอ่ะ
ไปเล่นไฟ ไม่มีคนเลย แล้วเมื่อกี้ไฟจะไปได้ไง ไฟ เชี่ย ไปแล้วจ้ะ
ไอ้พวกมึง เมื่อวานกูไปตรวจห้องสังคมมา เจอผีด้วย
เฮ้ยจริงปะเมื่อวานกูไปเล่นผีถ้วยแก้วมากูก็เจอว่ะ
ที่ห้อง
เออ
แล้วเล่นมาแล้วได้อะไรมามั่งอะ ผีชื่ออะไรรู้ป่ะ
มันบอกว่าชื่ออะไร
แล้วรู้อะไรมาอีกป่ะ
เรื่องบางเรื่องที่มันไม่จำเป็นก็ไม่ต้องไปอยากรู้ ถ้ารู้แล้วมันสร้างความเดือดร้อนให้ตัวเอง อยู่เฉยๆมันจะดีกว่า
ถ้าครูพูดมาแบบนี้แสดงว่ามีคนตายจริงแน่เลย
น่าสงสารเขาเนาะงั้นเราลองไปทำอะไรเพื่อช่วยเขาบ้างไหมเผื่อจะช่วยได้บ้าง
งั้นเราลองไปเล่นผีถ้วยแก้วอีกรอบปะ
มาพิสูจน์กันอีกรอบดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไง มาพิสูจน์อีกรอบกัน คุณเข้ามาแล้วใช่ไหม ใช่
คุณใช่คนเดียวกันกับคนในวันนั้นไหม
ใช่ ใครเป็นคนฆ่าคุณ ปอปลา รอเรือ สระอิชอช้าง ปริ
เฮ้ย ไม่ใช่เรานะเว้ยใครแกล้งเราปะเนี่ย
ยังไม่มีใครขยับเลยนะ
ตอแหลมึงฆ่ากู เฮ้ยกระซิบอยู่นั่นแหละน่ารำคาญ
ยังไม่มีใครกระซิบเลยนะ
เชี่ย
เฮ้ย เดี๋ยวดิไปไหนอ่ะ
เฮ้ยงั้นเลิกเล่นเถอะ
ปริศอาจจะทำผิดมาจริงๆก็ได้นะ
ปริศกับเลเป็นเพื่อนกันปริศไม่มีทางฆ่าเลหรอก
พ่อ ทำไมพ่อทำแบบนี้อ่ะ ไหนบอกว่าปิดข่าวแล้วไง เพื่อนยังขุดเรื่องนี้กันอยู่เลยอีผีตัวนั้นก็ตามหลอกหลอนหนูจะแย่อยู่แล้วอ่ะ พ่อต้องช่วยหนูนะพ่อ
ไม่เป็นไรนะลูก เดี๋ยวพ่อจัดการเรื่องนี้ให้ ส่วนเรื่องข่าวเดี๋ยวพ่อแก้ข่าวให้ แต่เรื่องอีผีนั่นน่ะ พ่อก็เดี๋ยวหาวิธีให้ลูกนะ
เป็นอะไรมากไหม
ไม่เป็นไร
ดีละ แล้วเรื่องนั้นน่ะเครียดมากไหม
แค่นิดหน่อยอะแต่เราไม่ได้เป็นคนทำนะไข่มุกเลยตกไปเองนะ
อืมเขาเชื่อ งั้นถ้าเครียดมากเนี่ยก็ลองไปหายามากินดูนะเผื่อมันจะช่วยได้
อืมแต่เราว่าเราจะไปหายากินอะ ขอบคุณนะ
เฮ้ยพวกมึง เรื่องมันก็ผ่านไปนานแล้ว เพื่อนเราก็เสียไปแล้ว แล้วใครจะเป็นประธานสี
เออ นั่นดิ ไข่มุกปะ อย่าดีกว่า เพื่อนเขาทั้งสองคนก็เสียแล้ว เขาให้เกียรติเพื่อนอะ
ใช่ไหมประธานสี รถอีฉาคนอื่นมันจะได้อะไร เห็นมากนักเหรอ ฮะ ฮะ
สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกๆคน ผมในฐานะผอคนใหม่ของโรงเรียนแห่งนี้ ก็อย่างที่ทุกคนทราบกันดีว่ามันเกิดอะไรขึ้นในโรงเรียนแห่งนี้บ้างทำให้ ตำแหน่งผอได้มาตกที่ตัวกับผม และตำแหน่งประธานสีได้ถูกปรับเปลี่ยนไป ซึ่งประธานสีประจำปีนี้ได้แก่ นางสาว การติมาพรไข่มุก
All this coffee.